อะไรอยู่หันบัดนี้เฮ็ดบ่ได้เก็บน้ำมูได้บัดเนี่ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาไป
หมูเก็บให้
พี่น้องไปเก็บเห็ดนะครับ
อืม
เพื่อนอะไร ลูกน้องไปเก็บเห็ดแล้วเสียแจ้
นี่ ทีมงานทีมงาน
ทีมงานเก็บเห็ด
ทีมงานเก็บเห็ด
นี่กระตานี่กระตานี่
<laughs> เอามันเต็มเลยเนาะ
ต้องเก็บให้เต็มนะสามกระตาสี่กระตา
ไปครับไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง เห็ดไข่เห็ดไข่ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นเห็ดพี่ครับบอย นี่ครับ ดอกกำลังงาม <laughs> กับพานบอยครับ พานบอยคลิปเก็บเห็ดปวก <laughs> ได้เพิ่มแล้ว ทีละนิดทีละหน่อย ไปเบิ่งต่อไปหาต่อไป เห็ดหยังครับ เห็ดน้ำหมากเห็ด หาแดง ครับ โอ้ เก็บไปก่อน ขาหลุด เห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้
เห็ดแดง
อืมเห็ดแดงครับ เสีย ห้าตัว เสียงแตกเซลล์ๆเนี่ย
เด็กแล้วเห็นเห็ดบ่
ดูสิล่ะ ในกอไผ่
มึงเห็ดปวกไก่หน่อย
พูดน่ะถ่ายไปเลยพูดน่ะ อันนี้คือเห็ดปวกไก่น้อยวะ
<laughs> เห็ดปวกไก่หน่อยครับ
เอ้ากับพ่อไก่ไงเนาะ
อ่าเป็นได้หยุมเอาหยุมเอาตัว
เดี๋ยวมาหยุมทำไมล่ะ หยุมเอาหยุมเอาจ้ะ
คุณแม่ทั้งพี่ก็มีพี่
เอออันพุ่นงามงามอยู่
อืมเพีย อยู่ข้างอยู่หลังเนี่ย อยู่ตูดอยู่ตูดเนี่ย
เออเก็บไปเลย ว่าด่าลูกชายฉันถ่ายรูปแล้ว อันนี้คือเห็ดปวกไก่น้อย
ลายขนาด
ถ่ายทอดสดเลย
คนน่ะป้าไปฮอดพุ่น
นี่ภาษามาเก็บเลยภาษา
<laughs>
ยุงไหลเหรอ
โอ้
อ่าคุณแม่
เออหยุมเอา
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เห็ดปวกไก่น้อย
ดู
เอาก็เห็ดปวกไก่น้อยเนาะ
มันว่ามันไปไงเนาะ
คันว่าถือคนนี่คือสิเก็บดี
เนาะ
มันก็แม่น ก็แม่น
ถอนออกมาขายาวแล้วก็ตัดทิ้มครึ่งหนึ่ง
ปาดไปฮอดพุ่นติทวน
ฮอดฝุ่นแล้ว
ว่า
เกิดเบิดเลย
พุ่นละมูน้ำมันทวนพุ่นละจุ่มๆมา
<laughs> คือกันนะครับที่ นี่เลยโอ้อันนี้ สารพัดเห็ดอีหลีวะ
เงงเงง เห็ดตะไคร้โอ้ย
เห็นครับเห็ดปวกแค่น้อย
มาถ่ายรูปส่งของอีกิ๊กบ้างนะ
พี่น้อง
โอ้ยเนาะ อีกิ๊กมันก็จะอ่อนนี่ยังก็ได้
ว้ายมันลงเฟซพุ่นละ
แต่มันเห็นไม่เก็บมันมาหรอกเนี่ย
อ้อนี่หลาย
ยุงหลาย
เอากระตา
เห็ดปวกไก่ใหญ่คือบ่มี
อยากได้งูนั่นไง
อันนี้ใหญ่บ่
ได้ปะกอไผ่ใช่ไหม
มันบ่ยังยังไม่พอไทยของทางหลังนี่
โอ้ยเอาก็ได้มันค้าหนาม
อืม
โอ้ยมันโอ้ยกระตุนคนเด้อมันเป็นตุน ที่ขาได้เนี่ย
<laughs>
หมุนเขายึดยึดมาได้สิ
ที่ให้บอกมุนไปทั่วที่ไหล
ตัวพ่อไก่ไง
กระเสียมมันเด้ยกแผ่นยกแผ่นขึ้นรถตัว
เดี๋ยว ก็ยุ้มเอายุ้มเอาตัว
กูเห็นที่เฟซบอกเก็บบางไหนก็ไล่สดบางหันโอ้ยมัวจะไปไล่เหรอ
เออตัดตีน
พระเจ้าเสียนี่ไล่รถถึงยังไง ไล่สดถูกว่า ไปจากคนเห็นรถทุกคนรถไล่เป็นตัว
อืม แล้วก็มาเข้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ